สวัสดีครับ พบกับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ กับ Podcast HR Talk อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นตอนที่ 24 นะฮะ ซึ่งเราจะมาคุยกันต่อเนื่องจากตอนที่แล้วที่ว่ากันไปเรื่องของลักษณะของคนที่เป็น Deadwood นะครับ ว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ที่เราจะคุยกันก็เราจะมาลงถึงสาเหตุว่าอะไรที่ทำให้คนหรือพนักงานปกติคนหนึ่งนะครับ กลายเป็น Deadwood ไปได้นะฮะ จากโดยปกติเวลาเรารับคนเข้าทำงานแน่นอนถูกไหมฮะเรา HR เราจะมีเรื่องของมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะครับ หรืออาจจะมี job description หรือเรื่องของ job specification ที่เขียนไว้ชัดเจนว่าในตำแหน่งนี้เราต้องการคนที่จบการศึกษาอะไรประสบการณ์ด้านไหน พร้อมกับจะต้องแสดงออกซึ่งพฤติกรรมอย่างไรบ้าง ซึ่งโดยปกติแล้วเราก็จะใช้การสัมภาษณ์เป็นตัวพิจารณานะฮะว่าใครที่เหมาะกับองค์กรของเรา ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีนี้ ซึ่งพอหลังจากที่เรา สัมภาษณ์กันเรียบร้อยคัดเลือกกันเรียบร้อยเราก็มั่นใจแล้วล่ะนะฮะว่าเราเลือกพนักงานที่ดีที่สุดแล้วล่ะเข้ามาทำงาน นะฮะในเมื่อเราเลือกพนักงานที่ดีแล้ว อาจจะบอกว่าอยู่ในภาวะปกติแล้วเนี่ยนะครับ แล้วทำไมพนักงานบางคนในกลุ่มที่เราเลือกเข้ามา ถึงแปลงร่างตัวเองแล้วกลายเป็น Deadwood ไปได้ นะครับ เคสนี้ก็ใช้ข้อมูลจากการที่ผมได้เก็บข้อมูลมาจากการทำงานกับลูกค้านะครับ จากการประเมินผลงานต่างๆเนี่ยนะฮะ เราได้ค้นพบอยู่อย่างหนึ่งว่ามันมีสาเหตุนะฮะที่ทำให้คนเราเนี่ยจากพนักงานปกติกลายเป็น Deadwood ไปได้อยู่เหมือนกันนะฮะสาเหตุเหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับ ลองมาไล่ดูกันทีละตัวนะฮะตัวแรกก็คือ เหตุผลแรกเลยนะครับ ก็คือพนักงานเนี่ยไม่ชอบงานที่กำลังทำอยู่ นะก็คือเขาพอเขาไม่มีความชอบในงานนั้นเนี่ย ก็จะไม่มีแรงจูงใจ ไม่ค่อยอยากจะตื่นมาทำงานเวลามาถึงออฟฟิศแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะมีพลังในการทำงานสักเท่าไหร่ ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเจอปัญหาในการทำงานแล้วยิ่งทำให้เขารู้สึกหมดเลยนะครับ แรงจูงใจต่างๆหายไปเพราะผลงานที่เขาทำก็เลยไม่ออกมา หลายท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวเราไม่ชอบแล้วถึงทำไมถึงมาสมัครงานนี้นะครับ ถ้าหลายท่านเคยทำเรื่องของสัมภาษณ์พนักงาน หรือคลุกคลีกับเรื่องของพนักงานเนี่ยน่าจะพอทราบสาเหตุอยู่บ้างนะครับ ก็คือ พนักงานบางคนจำใจต้องมาทำงานนี้เหมือนกันนะครับ ผมเคยเจอกับลูกน้องเก่าตัวเองเลยนะครับว่าที่เขาต้องเปลี่ยนงานไปทำงานอีกงานหนึ่งซึ่งเขาบอกเลยว่าเขาไม่ชอบเลย แต่ที่เขาต้องเปลี่ยนเพราะพ่อแม่เขาอยากให้เขาทำตรงนั้น นะฮะเขาก็เลยบอกว่าอยากจะทดแทนคุณพ่อแม่ซึ่ง ผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรเขานะครับแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่มีความสุขกับการทำงานใหม่ตรงนั้น ซึ่งมันก็เลยทำให้อาจจะนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้คนเราแปลงร่างจากพนักงานปกติกลายเป็น Deadwood ไปได้นะครับก็คือเรื่องของการไม่ชอบสิ่งที่เขาต้องทำจำใจต้องทำ บางคนนี่เรียนถึงกระทั่งตอน สาเหตุมาจากการเรียนเลยนะครับก็คือเลือกเรียนในสิ่งที่ไม่ชอบอาจจะ entrance เข้าสู่คณะที่เป็นที่ยอดฮิตแต่จริงแล้วตัวเองไม่ชอบเลย แต่ก็จำใจตั้งใจเรียนจนจบจบมาปุ๊บ คณะนี้มันทำให้เราต้องไปทำงานนี้ก็เลยต้องไปสมัครงานนี้นะครับทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ชอบเลย อันนั้นก็เป็นสาเหตุอันที่1นะครับสาเหตุที่2ก็คือพนักงานที่รับเข้ามาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานเข้ากับวัฒนธรรมขององค์กรเราได้ นะอันนี้เป็นสาเหตุที่2เลยนะครับพอหลังจากที่เขารู้ตัวว่าเขาทำงานไม่สามารถเข้ากับวัฒนธรรมองค์กรได้เนี่ยถ้าเขาไม่อยากไปไหนสิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือเขาจะเริ่มลด ผลงานของตัวเองลงละลดความจูงใจนะฮะเริ่มที่จะไม่อยากทำงานมากขึ้นเรื่อยๆแรงจูงใจต่างๆก็จะหดลงไปเรื่อยๆนะครับวัฒนธรรมองค์กรนี่มีผลเยอะนะฮะอย่างบางองค์กรเนี่ย ผู้นำตัดสินเป็นผู้ตัดสินใจเด็ดขาดนะกึ่งๆเป็น แบบเผด็จการด้วยซ้ำไปนะฮะพนักงานบางคนโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยชอบที่จะคิดชอบที่จะนำเสนอไอเดียใหม่ๆนะเสนอไปปุ๊บก็แป๊กเพราะอะไรเพราะว่าตัวผู้บริหารเองไม่ยอมรับไอเดียนั้นโดยที่ให้เหตุผลว่า ทำตามผมนี่แหละดีที่สุด นะพอเป็นอย่างนี้เข้านานๆวันเข้าเขาก็จะเริ่มไม่ค่อยคิดไม่ค่อยทำละ นะครับก็สามารถจะกลายร่างเป็นเดดวูดไปได้อีกอันหนึ่งเหมือนกันในทางตรงกันข้ามพนักงานบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบคิดไม่ค่อยชอบทำอะไรทั้งนั้นแต่ดันมาอยู่กับองค์กรที่นายหรือผู้บริหารเองพยายามที่จะให้เขาคิดให้เขาทำอะไรใหม่ๆซึ่งสุดท้ายมันก็ไปด้วยกันไม่ได้แต่พนักงานก็จะขาดแรงจูงใจแล้วก็มีผลกับผลงานของเขาในทันทีนะครับอันนี้คือสาเหตุที่2นะฮะ สาเหตุที่3ที่เจอมาค่อนข้างบ่อยก็คือพนักงานคนนั้นเนี่ยมีปัญหาส่วนตัว นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพกายสุขภาพจิตนะโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาในมุมของความฉลาดทางอารมณ์นะฮะหรือตัว EQ เนี่ยครับ พนักงานบางคนมีความรู้สึกต่ำต้อยมีความรู้สึกว่า ฉันสู้คนอื่นไม่ได้นะครับแล้วก็เลยทำให้ตัวเองกดตัวเองลงไปเรื่อยๆกดลงไปเรื่อยๆจนมีผลกระทบกับเรื่องของผลงานเลยทำให้แทนที่เขาจะทำงานได้ดีกลับกลายเป็นว่าด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึกของเขาไปทำให้เขากลายเป็นเดดวูดไปได้เหมือนกัน นะครับพนักงานบางคนก็มีปัญหาทางด้านสุขภาพกายนะครับมีปัญหาในแง่ของอาจจะเป็นโรคประจำตัวซึ่งทำให้เขาไม่สามารถที่จะแสดงผลงานออกมาได้อย่างเต็มที่นะบางคนก็มีปัญหาครอบครัวติดมานะครับสูญเสียคนสำคัญในครอบครัวไปจนกระทั่งกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วก็มีผลกับการทำงานผลงานก็เริ่มไม่ออกนะนี่คือเป็นปัญหาส่วนตัวของพนักงานนะครับ ตัวถัดไปก็คือปัญหาจากระบบ นะระบบภายในของบริษัทนี่แหละโดยเฉพาะเรื่องของระบบ HR ในบริษัทเราเองเนี่ยนะครับส่งผลทำให้พนักงานขาดแรงจูงใจหรือเปล่านะอย่างเช่นนะครับ ระบบรับคนเข้ามาด้วยเด็กเส้นพอเป็นเด็กเส้นเด็กใครเด็กคนนั้นก็ผลงานดีโดยที่ไม่มีการดูผลงานจริงๆ ไอ้คนที่เข้ามาอยากแสดงผลงานพอแสดงผลงานเข้าเรียบร้อยแต่ไม่ใช่เด็กของผู้ใหญ่คนนั้นหรือผู้บริหารคนนี้สุดท้ายก็แป๊กเหมือนเดิม นะครับเลยทำให้พนักงานกลุ่มนี้เริ่มแปลงร่างตัวเองอีกเหมือนกัน จากการที่ เป็น star แทนที่จะเติบใหญ่ขึ้นไปเป็น star ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองหันมาทำงานแบบเรื่อยๆเรื่อยๆขอไปทีนะบางคนก็หันมาประจบประแจงเจ้านายแทนที่จะสร้างผลงานนะสุดท้ายพนักงานก็ไม่แสดงออกซึ่งผลงานใดๆนะครับอันนี้คือปัญหาจากตัวระบบ HR ซึ่งส่งผลกับแรงจูงใจแล้วก็ความ ตั้งใจที่จะสร้างผลงานของพนักงานนะครับ สาเหตุสุดท้ายก็คือมาจากปัญหาทางด้านการเมืองในองค์กร นะก็ต่อเนื่องมาจากตะเกียนะครับว่า ผู้บริหารบางคนมีอิทธิพลสูง นะเด็กใครนะฮะเด็กปั้นของใครอย่างเงี้ยนะครับ พนักงานบางคน ที่มีไฟแรงๆนะครับนำเสนองาน อย่างดีนะฮะมีไอเดียมีข้อคิดเห็นต่างๆเด็กบางคนโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะครับบางทีเวลาพูดเวลาจาเขาอาจจะไม่ได้เจตนาแต่ด้วยความที่เขาเป็นเด็กรุ่นใหม่คิดเร็วพูดเร็ว พอเป็นอย่างนี้บ่อยๆเข้าผู้บริหารก็เริ่มรู้สึกว่าไอ้นี่มัน ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงหรือเปล่าเอ๊ะทำไมชอบมาขัด แข้งขัดขาเขาตลอดเวลานะครับ เลยทำให้ผู้ใหญ่บางคนหรือผู้บริหารบางคนเนี่ยเริ่มมองพนักงานคนนี้ว่านี่แหละคนนี้คือ Deadwood นะครับคือไม่ชอบอะนะฮะไม่ชอบใจไม่ชอบขี้หน้าไม่ชอบด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่เป็นความรู้สึกของความไม่ชอบพนักงานคนนี้สุดท้ายด้วยความไม่ชอบนี้ก็เลยทำให้ระบบต่างๆมันวิ่งไปหาเด็กคนนี้หมดเลยไม่ว่าจะพัฒนาก็ไม่ได้รับการพัฒนาไม่ได้รับการปั้นไม่ได้รับการฝึกฝนสุดท้ายพอครบปีผลงานออกมาก็ตามเตี้ยเรียดินถูกชี้ว่าเป็น Deadwood โดยผู้บริหารซึ่งไม่ได้ชอบเขาเลย นะฮะสาเหตุประการสุดท้ายเนี่ยเป็นสาเหตุที่อันตรายที่สุดนะจากประสบการณ์การเป็นที่ปรึกษาของผมกับหลายองค์กรเนี่ยบอกได้เลยว่า พนักงานบางคนเนี่ยกลายเป็น Deadwood เพราะด้วยสาเหตุการเมืองในองค์กรจริงๆเจ้าตัวไม่ใช่ Deadwood เลยนะครับเป็น star จริงๆแต่ด้วยอาจจะไป ทำอะไรไม่แน่ใจนะฮะขัดออกไปจนกระทั่ง เป็นภัยกับตัวเองออกมาก็มีนะครับสิ่งเหล่านี้ก็คือสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้พนักงานปกติบางคนที่มีความตั้งใจที่อยากเข้ามาทำงานพอพบกับเหตุการณ์ดังกล่าวเข้าปั๊บเนี่ยมันก็เลยมีผลกระทบกับผลงานกับพฤติกรรมในการทำงานของเขาทันที หลายท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไม ถ้ามันไม่ตรงหรือไม่ชอบก็ลาออกไปทำที่อื่นสินะฮะอันนั้นผมเชื่อว่าแต่ละคนก็คงคิดไม่เหมือนกันนะครับบางคนอยากจะทำงานที่นี่มากนะฮะแล้วก็ไม่อยากจะลาออกไปไหนถือว่าเป็นเกียรติของวงตระกูลเป็นเกียรติของตัวเองที่อยากจะทำงานที่นี่บางคนอยากจะเข้าบริษัทเนี้ยเป็นความฝันเลยนะครับแล้วก็อยากจะไปสร้างผลงานแต่สุดท้ายพอเข้าไปปั๊บกลับกลายเป็นว่าด้วยสภาพแวดล้อมไม่สามารถทำให้เขาฉายแสงได้อย่างเต็มที่เขาเลยก็ต้องหดแสงลงไปแต่ด้วยความอยากที่เขาอยากทำงานที่นี่มันก็เลยทำให้เขาไม่อยากจะลาออกไปไหนนะก็อาจจะผิดกับบางคนที่บอกว่าถ้าฉันฉายแสงที่นี่ไม่ได้ฉันก็ไปฉายแสงที่อื่นก็ได้มันเขาก็จะกลายเป็นสตาร์อยู่ตลอดเวลามาโดยไม่แปลงร่างกลายเป็นพนักงานที่เราเรียกว่าอาจจะ deadwood หรือกึ่งกึ่ง deadwood นะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักๆนะครับในวันนี้ที่เราคุยกันครั้งหน้าเราอาจจะมาคุยกันต่อในเรื่องของว่า แล้วถ้าบริษัทเรา มี deadwood ตัวจริงล่ะ เป็นพนักงานซึ่งไม่แสดงออกซึ่งผลงานแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีการบริหารจัดการเขายังไงบ้างนะครับไว้ติดตามในตอนถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ